สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ดีพาเข้าป่าอีกแล้วเด้อ มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ <laughs> ไปเบิ่งกันจ้าว่าสิมีเห็ดบ่ บ่ได้มาโดนแล้ว บ่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่ ห่างหายไปหลายมื้อแล้ว จ้าไปติดตามกันเด้อจ้าว่าสิมีบ่ ไป เข้าไปเลยจ้า ไป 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 จ้าพี่น้อง มาพ้อเห็ดแล้วจ้า ดอกแรก เป็นเห็ดเผิ้งเลือด ป๊าด คือดอกใหญ่ดอกงามแท้เบิ่งแหน่จ้า ป๊าดโถ ดอกงามเนาะ จะตัดขาก่อน ดอกบักใหญ่เลย ป๊าดโถ เอา ปีนทางตัด ตัดก็บ่ถืกทาง ได้เห็ดเผิ้งเลือดหวา ดอกแรกจ้า ดอกแรก เป็นเห็ดเผิ้งเลือด ไปจ้า ไปต่อเด้อ จ้าพี่น้อง ได้เห็ดเผิ้งแล้วดอกหนึ่ง โอ้ย เบิ่งขาลาวยาวๆเลยพุ้น ขาบักยาวเลย แต่ว่าพวกสเนเก้บักหลายแม่จ้า เบิ่ง เขามากินเบิ่ง โอ้ย หลายแฮง แต่ว่างามๆอยู่จ้ะ มันมีหนอนอยู่ ขาขาวๆอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เด้อ หมานอยู่จ้า หมานอยู่ พอได้เก็บ วานสิบ่มีให้เก็บแหม ละจ้า สวยๆเลย ไปจ้า ไปต่อเฮา จ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งจ้า งามเลย จ้าพี่น้อง มาพ้อหมู่เห็ดเผิ้งส้ม เห็ดเผิ้งขาลายแหม หนึ่งดอกเด้อนี่เด้อ นี่จะถอนแล้ว ดิสิไปตัดเทื่อเดียวนะจ้ะ หนึ่งดอก ก็สองดอกเนาะ สามดอก เดี๋ยวสิไปตัดเทื่อเดียว ไปเด้อ ไปเด้อ สี่ดอกนี่จ้ะ สี่ดอก นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยบ่เอา มาเอาดอกใหญ่แล้ว ดอกนี่ล่ะที่เอาได้ ห้าดอกจ้ะ หกดอกจ้ะ หกดอกแล้ว โอ้ย ดอกนี้เขาเจ้ากินขาแล้ว เจ็ดดอกนี่ละจ้ะ แต่ว่าขาเราเขาเจ้ากินไปละ แปดดอก เก้าดอก เก้าดอกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง แต่ว่าสิบ่เอา ปล่อยไว้ก่อน ดอกนี้ดอกน้อย บ่เอาดอก 10 ดอก 11 ดอกนี่ละคือ ดอกบักใหญ่ นี่จ้ะ พุ้นน่ะ ขาบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง น้อยๆ กำลังขึ้น เห็นไหม โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อน ขึ้นสูงแล้ว นี่จ้า ดอกหนึ่ง หลายแฮง ตัดขาเด้อจ้า บัดทีนี้ มึงเนี่ย นี่เก็บออกมาตัดขาก่อน เก็บออกมายังสิเก็บใส่ใหม่ เพราะว่าถ้าเราตัดขาแหม เอาเห็ดออกมาก่อน เปาะขี้เหงื่อออกก่อน ขี้เหงื่อหลายแท้ จะซุมนี่ตัดขาแล้ว เห็ดเผิ้ง เห็ดหยัง เก็บมาก่อนแล้ว เผิ้งเลือด ตัดเห็ดเผิ้งอันนี้กัน ป๊าด แต่ดอกงามๆ นะจ๊ะ อันนี้ตัดแล้วได้ก่อนแล้ว อันนี้ อุ๊ย แต่ดอกงามๆ สะออนเนาะพี่น้องเนาะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ลาวกระดาษหมู่ละ 10 ละ 20 ดอกน้อยลาวกำลังสิออก ขายาวๆ ซะละเนาะ แต่สะออน ดินซุ่มๆ จ้ะ ฝนตกดีๆ ช่วงนี้อากาศเท่าใด อากาศ 12 องศาพุ้นเด้ ยามมื้อเช้า 5-6 องศาพุ้นเด้ หนาวอยู่เด้ เริ่มหนาวแล้ว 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 มื้อเช้าออกมาจากบ้าน 7 โมง 12 องศา เดิกกว่านั้นก็สิหนาวกว่านั้นอยู่ดอก หลายอยู่เด้อจ้ะ 10 กว่าดอกอยู่เด้ <laughs> ตัดมาตัดขาเทื่อเดียว เก็บมาตัดขาเทื่อเดียวเลย ปาดขาตัวนี้แหม อ้วนคัก สมบูรณ์คัก มันซุ่มน้ำเนาะ คือทางขึ้นเห็ดก็ได้ แล้วจ้ะ ในกะต่าได้หลายเติบเด้นั่น ได้หมู่หนึ่งนี่ล่ะ โอ้ย หมานเลยมื้อนี้ หมานหมานจ้ะ ไปต่อจ้ะ จ้า จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดผึ้งเลือดดอกนี่ เห็ดผึ้งแม่มดไหม ดอกบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ แล้วก็สิได้ดอกใหญ่คักเนาะ สเนเกล มีทุกงานมึงน่ะ <laughs> มีสุงาน กินสุงาน โอ้ย มีดกันจ้ะ มีดตัดขาเห็ดกัน นี่ดอกใหญ่คักเนาะ หลุมบักเลิกเลย ได้แกงใหญ่หนึ่งจ้ะมื้อนี้ แกงใหญ่หนึ่งพุ้นละมื้อนี้ก็ได้ นี่จ้ะ ดอกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย แซ่บแซ่บ อันนี้แม่นเห็ดผึ้งหวานบ่นอนี่ คือเบิ่งกันนะจ๊ะ คือบ่ แม่นบ่ฮะ อุ้ย แม่นอยู่ <laughs> แม่นอยู่ เห็ดผึ้งหวาน ว่าแม่นบ่แม่น โอ้ ขาขาดเบิด ขาเราเลิกเลิกพุ้นน่ะ เกลี้ยงคอนลอนอยู่ว่าแม่นบ่แม่นเว้ย ตัดขาก่อน บ่ได้ตัดขาดอก ขูดขี้ดินออก ขามันขาดแล้วจ้ะ เกลี้ยงคอนลอนอยู่ จ้ะพี่น้อง เห็ดแดงว่าสิบ่ถ่ายดอกเบิ่งแน่ แต่สะอ่อนอุบาทว์เนาะ บักหลายหมู่หนึ่งเด้ แต่ว่าหากบ่ได้เอา ก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้ะ มันดอกใหญ่ปานนี้ล่ะจ้ะ บ่เอาดอก มันได้หลายแล้ว พอเห็ดแดงแล้ว จ้ะพี่น้อง มาพ้ออีกแล้ว เห็ดสแตนปีล บานแล้ว เกิดแต่หึงว่ะ เห็นบ่ ทุกดอกจะมีโตนี้ตลอดเลย มาแนวใดล่ะเว้ย ไคอยู่บ่มีหนอนจ้ะ มีหมู่ติ ป้าพี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี่แม่จ้ะ บานคัก แต่ว่าลาวนุ่มแล้ว นุ่มบักคักเลยล่ะเนี่ย แต่เสียดายเนาะ เอาเกิดแต่หึงคือจั่งได้อัน เบิ่งแหน่ เว้อ เขากินไปเบิดละพื้นแล้วก็ได้ พุ้น เอาไว้นี่ล่ะ บ่เอาดอก ไว้เป็นเชื้อเด้อ ตั้งไว้คือเก่า ไว้ไปเป็นเชื้อ มันจะเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่พู้น ตั้งอยู่พู้น ดอกบักใหญ่หนึ่ง บานคือกันนี่ล่ะ นี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ มีลูกน้อยดอกหนึ่ง จ้ะ ดอกหนึ่ง พวมบานเด้นั่น นี่ดอกหนึ่งเอาได้อยู่ดอกนี่ ดอกน้อยแล้วเอาได้อยู่ นี่ดอกนี่ก็พวมขึ้น สเนกเก้กินอีกล่ะ บานนะ เบิ่งดอกนี่ว่าสิเอาได้บ่ ดอกนี้เป็นจั่งใดเนาะ โอ้ บานคักแล้ว ขาก็นุ่มล่ะ บานดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะ แต่สะอ่อนเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ แต่ว่าบ่เอาดอก จ่งลาวไว้นี่ล่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งแหม สิเกิดแต่โดนนั่นล่ะ ลาวก็ได้ จนได้บาน มื้อวานมื้อก่อนพุ้นล่ะ ตัดขาก่อนจ้ะดอกนี้ ยังขาวๆ อยู่ขาลาว บ่ทันมีหนอนเลย แต่ว่ามีหมากสเนกเก้กิน เอาเคี้ยวมันออก จ้ะ ดอกบานบ่เอาดอก จ้ะ ได้เห็ดพาราโซลอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ ปาดขายาวคัก เอาไปซุปจ้า มื้อนี้เอาไปซุป ได้แล้ว พาราโซล พาราโซล ออกละเด้อ ออกละเด้อ เอาตัดออกก่อนจ้ะ <laughs> ลงตึม เอาขาอันนั้นมันเอาออก เอาขาคันห่มเราออกนั่น ทีนี้ก็ได้แล้วจ้ะ ได้ซุปอยู่เด้อ เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่จ้ะนั่น แม่มาแต่ไกลๆ เพิ่นได้ตั้งโคกหมกอยู่ แล้วบ่ได้ดอกน้อย แล้วหลบ ดอกสูง สูงสุดโลดอยู่เนาะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ เอาสิ้นเราออกกัน สิ้นเราออกแล้วก็ตัดขาเรา ก็สิล้มตึมอยู่ตัว นั่นเห็นบ่ จะหาหมู่ลาวต่ออีก จ้า ปลาโซอีกดอกหนึ่งแล้ว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ได้ดอกสวยๆ เลยงามนี่ บ่ทันละบานจ้อย ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่เลย ตัดกันจ้ะ ลงตึงนั่น นั่น ขาลาวบักใหญ่นี่พุ้น ตัดขี้ดินออกก่อน ได้สู่เห็ดจ้ามื้อนี้ ดอกตุ่มๆ งามๆ เลยมื้อนี้ โอ้ ตาแซ่บแฮง ไปจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ขานี่ขาลงแล้วเด้อจ้า ได้เห็ดอยู่ ได้เบิดสู่เห็ดมื้อนี้ เห็ดเผิ้งอิหยังก็ เห็ดหัวไม้ขีดน่ะแหม เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดพาราโซล อุ้ย ได้หลายสมใจอยู่จ้ามื้อนี้ หนักอยู่เด้ กะต่าหนักอยู่เด้ เดี๋ยวไปเบิ่งอันต่าเห็ดเด้อจ้า ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ฝากเบิ่งแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวดีสิไปโคกใดต่อ ดีก็สิลงเรื่อยๆ นี่ล่ะจ้า ติดตามก็สิได้เบิ่งกันทุกคลิปเนาะ เดี๋ยวตอนท้ายเบิ่งเห็ดนะจ้า ว่าได้หลายปานใด ไปจ้า คลิปนี้บ๊ายบายนะจ้า พ้อกันใหม่ค่ะ แต่เบิ่งต่าเห็ดตอนจบ เห็ดอันนี้ที่ตัดขาออก เดี๋ยวดอกมันสิมุ่นแหม คันเฮาใส่ขาไว้พร้อม มันก็สิเต่งกัน ก็สิขามุ่นไปจักหน่อย เห็ดปลาโซได้สองดอกจ้ะ เอ้ย ได้สามดอก ได้สามดอก นี่ขาแล้วเนาะ นี่ก็ดอกตูมแล้วงามงาม นี่จ้ะ ได้หลายอยู่เด้เห็ด เห็ดเผิ้งส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ้งส้มนั่นล่ะจ้ะ เห็ดเผิ้งอันขาลายแหม แล้วก็เห็ดเลือดสองดอก ได้หลายอยู่จ้ะ ไปจ้ะ เมือเด้อจ้า บัดทีนี้ ฝากติดตามกันเด้อจ้า เต็มต่าอยู่ดอก <laughs> บ่เต็มกันหนักอยู่ จ้า บ๊ายบาย